ไข่มีมีวรวัต
มีแนะ บ่
รุ่นแรกเลยครับเนาะเพราะว่าเป็นเอากาฟันมาแจกเป็นมาดูแล้วครับ
อ่ารุ่น อืม
มาดูแล้วคือว่าหันพื้นที่นี่มันจะปลูกได้เปิ่นเอากากามาแจกครับ
นี่เหมือนหรือยัง
เหมือนนะครับ เหมือนแล้ว
หลายหลายปีแล้วแหละ
หลายหลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
อืมแล้วแล้วหลังจากที่เฮาเฮาฮู้ข่าวว่าทุเรียนเฮาเนี่ย ชนะการประกวดในเรื่องของ รสชาติมันเนี่ยเฮาเป็นจะได้ความรู้สึกจะได้
ครับผมรู้สึกว่าดีใจครับที่ผมได้ก่อตั้งขึ้นมาที่เปิดสนับสนุนมานะครับ ผมรู้สึกว่าดีใจทุเรียนบ้านแม่จอกจะเกิดแล้วแต่มุนในป้าครับ จะเกิดแล้วครับ เมื่อก่อนมันยังบ่เกิดถือว่ามันบ่โด่งบ่ดังเพราะบ่มีใครมาเยี่ยม มาเหมาครับ
เพราะ
มาเหมาเหมาหมดแล้ววันวันคนซื้อนี่ครับตัดไปแล้วครับ
แล้วเขาว่าเขาว่าจะได้ถึงมาเหมา
เขาว่ารสชาติมันหวานมัน ตอนนี้ก็ออกไปเมืองนอกหมดแล้วคงจะไปเมืองนอกหมดแล้วครับที่ว่าไปประกวดนั่นแหละครับไปประกวดคือว่าเขาไทยเพชรไทยอย่างลงมาก็มันโด่งดังขึ้นมาเขาก็เลยติดตามมาขึ้นมา
อืม อ๋อ ครับ
ครับ
พอลงใต้ไปเนี่ยช่วงแสงหมอปอเนี่ยเนื้อมันบดซุก อันเนี้ยเนื้อมันละเอียดกว่าเพราะเนี่ย
ท่านวรวัฒน์ไป
นี่แข็งนอกนิ่มในแหละบางคนก็ชอบอย่างนี้ บางคนก็ชอบสีอ่อนน้อย
ลุงลุงแบ่งกันแบ่งกัน
เราเอาแบ่งครึ่งได้ไหมมันเยอะ
เออ
เออเออยืดแบ่งให้ยายเกิงไหม
ไป
เข้าใจเป็นทุเรียนที่มีหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าเป็นหมอนทองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่
เออ
ลุงเรียกว่าพันธุ์ทองคำในวันนี้นะครับก็ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างเป็นอย่างยิ่งนะครับพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ ผมสำรวจมาได้เป็นสิบปีแล้วนะครับพบว่าเป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟนะครับและอยู่บริเวณ เส้นลัติจูดที่สิบแปดนะครับซึ่งตรงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปลูกผลไม้ได้ผลดีที่สุดนะครับ แล้วก็ได้มาส่งเสริมนะครับทางเกษตรกรที่อยู่ในบริเวณอำเภอเด่นชัยและอำเภอวังชิ้นนะครับ ได้นำเอาสายพันธุ์ ที่มาจาก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกัน เราจะเห็นว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเป็น มีพันธุ์ที่เรียกว่าหลงและหลินและแปลนะครับ แล้วก็มีพันธุ์ที่มีมีคุณภาพ เมื่อเป็นพื้นที่ที่ติดต่อกันนะครับก็มองเห็นว่าพื้นที่นี้สามารถที่จะขยายนะครับแล้วก็ด้วยทำเลที่ตั้งและเป็นดินภูเขาไฟก็น่าจะทำได้ดีนะครับก็ เนื่องจากพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะหนักนะครับถึงต้องใช้ใช้เวลาหลายปีกว่าจะให้ผลผลิตนะครับมาปีนี้ ได้มีผลผลิตออกมาค่อนข้างจะมากขึ้นนะครับก็จึงทดสอบนะครับนำไปประกวดที่สวนนงนุชที่พัทยานะครับก็พบว่า ด้วยรสชาติที่หอมนะครับหอมกว่าปกตินะครับแล้วก็ มีความหวานจัดนะครับจึงทำให้นักท่องเที่ยว ชาว เกาหลีนะครับ ทุกคนเทคะแนนให้กับ พันธุ์นี้มากมายนะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับพอมาทดสอบจริงๆแล้วนะครับแม้กระทั่งพันธุ์หมอนทองที่นี่เองครับก็แตกต่างจาก หมอนทองของที่อื่นเนื่องจากความสุกแก่นะครับของ ของทุเรียนที่นี่มีมากกว่า เพราะฉะนั้น ถึงเป็นหมอนแต่จะไม่เป็นเสี้ยน หรือว่าจะไม่มีลักษณะเป็นแป้ง แต่จะลักษณะจะถูกเปลี่ยนจากแป้งเนี่ยให้เป็นน้ำตาลมากขึ้นนะครับ ความหอมหวาน ความละเอียดของเนื้อเนี่ยดีกว่า และเนื้อเนี่ยแห้งสนิทนะครับ เพราะฉะนั้นทุเรียนของอำเภอวังชิ้นหรือทุเรียนของแพร่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับ อยากให้ทุกคนนะครับ ถ้ามีโอกาสให้มาลองชิมดูนะครับ จะพบว่าทุเรียนที่นี่ไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ
อ่ะเอ็ม
คนพาทุเรียนมันไปกินกันห่างมันอยู่
เอากำไปเปิดมา
เสียก โอ้โหเจียบมันดึงไว้ไหน
แค่ต้องเอาติดตัวไป
ใหญ่ หนามใหญ่หนามทาง
ลูกนี้ต้นใหญ่ๆถ้าลุงดีมีกี่ต้นไหนเจ้า
ผมว่าผู้นั้นประมาณสักสิบต้น
สิบต้น
ไปขึ้นไปขึ้น ขึ้นได้ครับมันสี่ต้น ที่ก็มีมันจะว่าสูงหมดก็มีต้น
เขาจะอาทิตย์ละกี่ตัน อาทิตย์ละกี่ตันจะได้ส่ง
อันนี้ครับมาสู้กันเลย อันนี้ยัง
อ่านจาก
อ่าเนี่ย ซื้อเลยนะ อ่าลุงดี
หอมเสียแล้ว